สวัสดีตอนเช้าครับ วิ่งแล้วครับวิ่งแล้ว วิ่งแล้วครับสามหนุ่มสามมุมมาแล้วไปไหนล่ะพี่สี ฮะพี่เสือไปไหน ฮะ อ่ะอึกอักอึกอัก ฮะ ฮะฮะ เสียงใครเสียงใคร เสียงใครทักทายเลย เพื่อละ <laughs> เอาเร็ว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 มีคนทักทายด้วย มีเพื่อนมาทักทายด้วย เอาลุกขึ้นมา มาทางนี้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  เร็ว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  ว่าละว่าละว่าละเดินลูกเดินพาน้องเดิน มามามา พาน้องเดินมา ไป พี่เสือไปไหนล่ะฮะ เสือไปไหน ไปไปไปเดินเดินลูกเดิน เดินเดิน เอาเร็ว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  ว่าละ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 กระโดดใหญ่ มาแล้ว ผู้บ่าวมาอีกแล้ว เสือไปไหนมา ฮะ เช้านี้อากาศดีมากๆเลยครับ อากาศเย็นสบาย ไม่ค่อยร้อนเช้าเนี่ย ไป เร็ว ไปไปไป ไปไป เดินเดิน เอาเลาะไปที่เดิมอีกละ มามา ทางนี้ทางนี้ ไปไหนน่ะ เอาเร็ว เอามาทางนี้ทางนี้เสือ เอาไปไหนไปไหนต่อ ไปไหนต่อเอาลงทุ่งลงทุ่ง ไปอยากไปเที่ยวทุ่งนา ไป ไปไปไปวิ่งพาน้องไป รับอากาศสดชื่นเช้านี้ อากาศแจ่มใสเลยมีหมอกเยอะด้วย เช้านี้หมอกเยอะด้วยครับ โอ้ว่ะ กลิ้งเลย ดึบกับคึบพับปึ๊บปั๊บ เล่นน้ำหมอกแต่เช้าเลย เอา นี่มุดหายยังไงน่ะ อึบอึบ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ เร็ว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  ฮึบ หาปีโป้ทางนี้มา หัวละหัวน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 ะ หัวนะหัวละหัวละหัวละ ลุยน้ำหมอกแต่เช้าเลยเอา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 ลุยน้ำหมอกแต่เช้าเลยครับเอาโอ้ย ลุยแต่เช้าเลยลุยแต่เช้าเลยเอาโอ้ยเอาละเอาละ เอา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  เสียพี่เสือเร็ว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  อุ้ยมีเพื่อนมาด้วยโอ้ยเพื่อนมาเยอะเลย มีเพื่อนมาทักทายด้วยพี่โป้ เย่เย่ เย่เอ้ย ชอบเกิน ชอบเกินชอบเกิน ไปไหนต่อ ฮะหัวละหัวละเอ้ยมีตีลังกาด้วย <laughs> มามามาทางนี้ทางนี้ ชอบปีนยังเลยเนี่ยฮะ ว่าล่ะเฮ้ย ไม่ธรรมดานะฮะ ก็ล่ะหาทางนี้ทางนี้ สิงโต ถูกใจได้ออกกลางทุ่งนา ทางนี้ทางนี้เร็วไปไหน ป้า ไปแล้วลูกไปไป พาน้องมาพาน้องมา เจอเพื่อนเยอะ คึกใหญ่เลย หาละหานะ ฮะกลับมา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 อุ้ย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 เพื่อละเพื่อละเอ้ย อันหนึ่งสองสาม เร็วเร็วเร็ว หาอะไรหาอะไร ฮะวนหาอะไร เอา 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 ไป มา มามามาเอา มาเร็วเร็วเร็ว โอ้ถูกใจคักเขาอ่ะ ดีใจดีใจได้ออกทุ่งนะชมทุ่ง ชมทุ่งแต่เช้าเลย มาทางนี้มา ไปไป เอาวนหาที่อื่นให้ได้ อืด อีกตัวทางนี้เร็ว มอง ยืนมองน้องอย่างเดียว เสร็จยัง ไปไป จะหาที่อ่ะวนหน้าวนหลังอย่างนั้นแหละ มาทางนี้ไหม เสร็จยัง อุ้ยเฮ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 ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไปไปไป เสร็จยังไป ไปได้ ลุกขึ้นลุกขึ้นขึ้น เพื่อละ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 เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยดีใจหลาย มอมแมมเลย เอ้ย ล้มกิ้งล้มหงายไปไปลุกขึ้นลุกขึ้นลุกอันหนึ่งสองช้ำฮึบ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 โอ้ย ไปละไปละ ไปละเข้าบ้านละ ไปแล้วแล้วแล้วพี่เข้าไปละ ไปลุกขึ้นหนึ่งสองช้ำ ฮึบ เอ้ยไป เอ้ยมอมแมมเลยต้องไปล้างหน้าล้างตัวแล้วน่ะ ไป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  เดินดีๆเดินดีๆอย่าเป๋อย่าเป๋ ไปลุกขึ้น อันหนึ่งสองช้ำ ไป นู่นล่ะพี่เข้าไปละ โอ้ยเจ้าหมูน้อยดูไม่ได้เลย มา มามา ไปเลยครับ อ้าวไม่ต้องเลี้ยวไม่ต้องเลี้ยวนี่ ไม่ต้องเลี้ยวแล้วครับ ลิ้นห้อยแล้วครับเล่นเต็มที่แล้วครับเช้านี้ คึกขนาด คึกคักเลยอากาศดี ขอบคุณ FC กันขอบคุณครับ